สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับนิยายวายเรื่อง ดวงใจมาเฟีย ในตอนที่หก เรื่องราวตอนก่อนหน้านี้ นายเอกของเราก็จินตนาการบางอย่างถึงเจ้านายมาเฟียของตัวเองนะครับ วันนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ผมกำลังดื่มกาแฟกับแคทรีนา เราจำเป็นต้องเคลียร์สิ่งต่างๆ ผมจะปฏิบัติต่อเธอด้วยความเคารพ และจะห่วงใยเธอตลอดไป แค่การกระทำบ้าๆนั่น เริ่มทำให้ผมโมโหแล้ว เธอต้องหยุดจริงๆนะ แคท เธอยิ้มเยาะขณะนั่งตรงข้ามผมที่ร้านกาแฟ พร้อมยกแก้วกาแฟขึ้นจรดริมฝีปาก อวบอิ่มอย่างไม่สะทกสะท้าน ฉันหมายความว่า นั่นคือเหตุผลที่ฉันชอบคุณตั้งแต่แรก คุณมันบ้า แต่มันเกินจะเอื้อมมือ ผมกล่าวเสริมด้วยท่าทีจริงจัง เธอมองมาที่ผมอย่างไม่ประทับใจ ผมถอนหายใจ เธอเป็นเหมือนซอฟต์บอล เหมือนล่อ เราทั้งคู่ต่างก็รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ และคุณก็ยอมรับมัน เมื่อฉันยกเลิกมัน แต่กลับยิงใส่ฉัน อย่างจริงจังงั้นเหรอ มันไม่มากเกินไปสำหรับเธอหรือไง เธอหัวเราะ เอาน่า มันสนุกดีนี่ ฉันหมายความว่า เธอรู้ว่าฉันอยากจะฆ่าเธอ ฉันก็จะฆ่าเธอ แต่แล้วพ่อของฉันก็คงจะฆ่าฉันหลังจากนั้น ผมอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะเสียงหลัง เธอพูดถูกเกี่ยวกับเรื่องนั้น พ่อของเธอคิดกับผมเหมือนเป็นลูกชายเสมอ แต่ว่าคุณน่ะทำร้ายมาเทโอ <laughs> มาเทโอ นั่นน่ะใคร ฉันไม่รู้หรอก เธอถามด้วยน้ำเสียงกังวล เป็นหนึ่งในสมาชิกใหม่ อืม คุณรู้ว่าคุณเป็นเหมือนหนังสือที่เปิดกว้างสำหรับฉัน คุณไม่สนใจที่จะเรียนรู้ชื่อพนักงานของคุณ ยกเว้นชื่อที่อยู่กับคุณมานานเหมือนวิก เว้นซะแต่ว่า แต่ว่าอะไร มันไม่มีอะไรทั้งนั้นแคท คุณต้องหยุดทำเรื่องบ้าๆบอๆกับแฟนเก่าตัวเองเสียที ผมกระซิบ ซึ่งทำให้เธอหัวเราะ นี่ อย่าบอกนะ ว่าคุณเล่นกับเขาใช่ไหม เว้นแต่ว่าคุณจะชอบเขา ผมไม่ตอบอะไรนอกจากจิบกาแฟและละสายตาจากคนชั่วร้าย โอเค โอเค จริงจังนะ คุณไม่เคยผสมผสานธุรกิจเข้ากับความสุข และติดต่อกับพนักงานของคุณ สมมุติว่าคุณชอบเขา คุณวางแผนจะทำอะไร แค่เล่นเกมกับเขา จนคุณเบื่ออย่างนั้นเหรอ ผมถอนหายใจ ผมเกลียดที่เธออ่านใจผมอย่างง่ายดาย เธอไม่รู้อะไรนะแคท ฉันแน่ใจว่าคุณจะเข้าใจมัน และจะไม่ยิงอีกต่อไป ฉันเข้าใจแล้วล่ะ เธอพูดด้วยรอยยิ้ม แล้วผมก็ส่ายหัว หยีจิ้งจอกน้อยเอ้ย <laughs> มันไม่เร็วขนาดนั้นหรอก เธอพูดด้วยความซุกซน ผมเลิกคิ้วมองเธออย่างสงสัย แล้วนี่ คุณกำลังจะพาฉันไปซื้อของ และไม่บ่น หรือว่าครั้งต่อไป ฉันอาจจะยิงโดยไม่ตั้งใจ ใส่มาเทโอใช่ไหม ที่ขาของเขาดีไหมล่ะ นี่ แคทรีน่า ผมตะโกนทำให้เธอหัวเราะ <laughs> ไปกันเถอะ ฉันล้อเล่นนะ เธอหัวเราะคิกคัก ดึงผมออกจากร้านอาหาร หลังจากที่เธอพ่ายแพ้ ผมไม่สามารถชนะกับเธอได้ ไปช้อปปิ้งกับเธอ ดีกว่าที่เธอจะยิงผมหรือมาเทโอ เวลาต่อมา ไม่กี่สัปดาห์ผ่านไป ผมรู้สึกได้ว่ามาเทโอทำงานเคียงข้าง และคอยหลบเลี่ยงผมอยู่ และผมกำลังคิดถึงสิ่งที่แคทรีน่าพูด และเธอก็พูดถูก ผมมีส่วนแบ่งที่ยุติธรรม ระหว่างความสัมพันธ์ที่ชอบผู้หญิงและผู้ชาย และแน่นอนว่าผมไม่ได้ผสมผสานธุรกิจเข้ากับความสุข ผมไม่เคยมีอะไรกับลูกน้องคนไหนมาก่อน แล้วมันเกี่ยวกับเขายังไงล่ะ ผมไม่สามารถโกหกเขาได้ เขาสวย ผมบลอนด์ ดัดสั้นด้านข้าง และมีลักยิ้มเล็กน้อย ที่ผมสังเกตเห็นครั้งสุดท้าย ที่เขาหัวเราะกับเพื่อนของเขา มันช่างเป็นเสียงหัวเราะที่ดูสวยงามเหลือเกิน สูงด้วยคุณสมบัติที่งดงาม ผมอาจจะเพิ่มเวลาที่ดี <laughs> เขามาหาผม และผมก็ยังไม่รู้ว่าผมต้องการอะไรจากเขา ผมรู้ว่างานนี้มีความหมายกับเขามาก ผมเลยไม่อยากทำให้เขาต้องไม่สบายใจ หรือว่ารู้สึกไม่ดี อันที่จริง ตัวของผมเนี่ย ต้องการก็แค่เครื่องดื่ม แล้วก็เซ็กถึงใจดีๆ เพื่อให้จิตใจของผมนั้นปลอดโปร่ง เราอยู่ที่คลับเพื่อตรวจสอบบัญชี และไม่นานนัก ผมก็ทำงานเสร็จ แล้วจึงขอให้ทาเนียกลับบ้านกับผม เธอมีความสุข เพราะเธออยู่กับผมตลอดทั้งเย็น ผมกำลังนั่งอยู่กับเธอทางด้านซ้าย และแนบวิกเข้ามาหาผม ซึ่งหมายความว่ามาเทโอกำลังหันหน้ามามองผม ด้วยสีหน้าที่ไม่แยแสหรือว่าสนใจอะไร ผมดึงทาเนียเข้ามาจูบแรงๆ และผมก็จับได้ว่าเขามีสีหน้าที่บึ้งตึง ขณะที่ผมยิ้มเยาะจูบอยู่ เขาเฝ้าดูตอนกลางคืน และประจำการอยู่นอกระเบียงของผม ซึ่งเป็นกระจกทั้งหมด และเขาก็สามารถมองเห็นสิ่งที่เรากำลังจะทำ ถ้าเขาพอใจจะเห็นมันนะ ทาเนียเริ่มเปลื้องผ้า เธอถอดเสื้อผ้าผมโดยจูบที่คอของผมทันทีที่เราสองคนอยู่ในห้องผม แล้วผมก็มองไปที่ระเบียงเท่านั้น ที่จะมองเห็นแผ่นหลังของมาเทโอ เขากำลังคุยกับเพื่อนอยู่อย่างเงียบๆ คุณกำลังจะทำอะไร คุณกำลังพยายามทำอะไรให้สำเร็จกันแน่ฮะ จิตใจของผมดุ แล้วผมก็ขยับทาเนียออกไปช้าๆ ข้างไหล่ด้วยรอยยิ้ม ฉันจะอาบน้ำเร็วๆ เธอยิ้มพยักหน้า ผมอยู่ในห้องน้ำจ้องมองภาพสะท้อนที่น่าสมเพชของตัวเอง ซึ่งไม่สมเหตุสมผล นายต้องจัดการเรื่องบ้าๆพวกนี้ซะ ผมพูดโดยชี้ไปที่การไตร่ตรองของตัวเอง นายจะต้องกลับไปที่นั่น และมีช่วงเวลาที่ดี ผมพูดให้กำลังใจตัวเอง เพื่อให้ทุกอย่างเกิดความมั่นใจ แต่ว่านะ แล้วถ้าผมอยากมีโอกาสร่วมกันกับเขาล่ะ นี่มันคือเส้นทางที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่า ใจของผมมันเฝ้าถาม แล้วตัวผมเองก็คร่ำครวญ ผมขอโอกาสกับเขาได้ไหมนะ มันจะมีโอกาสได้อะไรกันแน่ล่ะ เวลาต่อมา อาบน้ำเสร็จก็กลับมาเจอกับทาเนียที่สวมแต่ชุดชั้นใน แต่ก็แปลกใจที่ตัวผมเองไม่อยากจะฉีกชุดนั้นออกจากร่างกายของเธอด้วยซ้ำ ทาเนีย คุณไม่รังเกียจนะ ถ้าเราจะนอนเฉยๆนะ ฉันปวดหัวนิดหน่อย แล้วฉันก็อยากนอนพักสักหน่อยด้วย เอ่อ แน่นอนสิ คาร์ลอส อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ ที่คุณต้องการ เธอเห็นด้วย ด้วยรอยยิ้ม แต่ก็มีสีหน้าที่ดูตกใจเล็กน้อย เช่นเดียวกัน ปกติผมไม่เคยเป็นแบบนี้ มีแต่ใส่เอาใส่เอาไม่ยั้ง ผมขยับไปปิดม่าน เมื่อมาเทโอหันกลับมา และดวงตาของเราทั้งคู่ต่างประสานซึ่งกันและกัน ผมปิดม่านหลังจากการจ้องมอง และเข้านอนโดยให้ทาเนียหอมแก้มผม ฉันจะทำให้แน่ใจ ว่าวิกจะให้บางอย่างแก่คุณ ก่อนที่จะไปส่งคุณในตอนเช้า เธอพยักหน้าด้วยรอยยิ้มที่พึงพอใจ มาเทโอเองจะรู้สึกอะไรกับการกระทำของผมบ้างไหมนะ เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไงต่อนั้น โปรดติดตามต่อได้ในตอนหน้า ห้ามพลาดนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ที่คุณผู้ฟังมอบเป็นกำลังใจให้กัน กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้ บ๊ายบายครับ